โอ้ สั่น อัน ตะโดยสีแกงต้มจืด
อัน
เบิ่ง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา จนฮอดเดือนมกรา เอ่อพฤศจิหกเจ็ด
นะ นี่แกล้งเดือนมกราวันนี้
เออก็มาฮอดเดือนมกรา หกแปด ต้มแต่จืดต้มแต่จืดป้อนอาหมอหน่อย ต้มอีจืดโอ้ต้มอีจืด <laughs> ใส่แกงอีหุ่มใส่ใบอีหุ่ม
อืม
โอ้สุดยอดเลยไผ่บ่ทันดังได้ใส่น้ำปะล่ะ
อืม
โอ้ใส่น้ำใส่เนื้อใส่อันนี้เรียบร้อยเลยเบิ่งพอคั่วหัวปลาอีกคือเก่า <laughs> เป็นหยังจังดังดังดำ ซ่อมรถก็บ่ได้ซ่อมโซ่ก็บ่ได้คิง
ถุยขี่ทาน
<laughs> ทุ่มเทปานนั้นเนาะ
ที่มันนั่น อุ้ยอยู่ละ
ฟ้าวเฮ็ดแหน่
น้อย
<laughs> โอ้ย
จัดการมึง
เพิ่นบอกลูกชายเพิ่น ผู้แน่ก็บ่เห็นหมอหน่อยพูนหมอหน่อย นอนตากแดดอู้สวัสดีครับ เอื้อ บ่เห็นหมอหน่อยโดนหมอหน่อยอยู่ดีมีแห้งบ่หมอหน่อยนี่อายุสี่สิบสอง สี่สิบสามล่ะอุ้ย อาบน้ำทาแป้งขาวเปิ้นเวิน ให้คือบ่เห็นอู้เห็นอยู่อุ้ยขาวจนว่านี่ ขาวปานหยวกกล้วยเลยวะ <laughs> สาวเจ้ยก็เว้ามักมักเว้าแหย่ให้หัวเราะให้ยิ้มให้หัว เออฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนคันเขาสั่นขาแสดงว่าบ่คำว่าไม่อืม ถ้าฮ้อนเขาสิแจ๊ะปาก จั่งซี้คือเอิ้นหมา <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้มจืดเบิ่งสูตรใดอีก
นี่สมเห็นนายสมหัวลอย
เออ
ไงว่าตาด้วย
อืม
ใส่คำตาด้วย
พูดเพิ่นเว้าถึงหลานสาวเพิ่น ตาโด้ยหน้าดำต้องวิดีโอคอลคุยกัน
อืม
หน้าดำดำ ตาโด้ยเป็นอะไร บ่ค่อยเฮอเนาะ เบิ่งอู้ย เบิ่งเอาแมคโครจกขี้เถ้าออก ทุ่มเทคัก
ที่ตัว
ความจริงกว่าเราสิแกงแล้วประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง
ก็แล้วผลแล้ว
ไปสุกประมาณห้าโมงแลง
เออหาโมงแล้วมันเปื่อย
เอาคือบ่เอาพื้นลงก่อน
บอกก็จอทานกันไว้
เอา
ยกต้นนี้ก่อนนี้
ดังไผ่แบบใด
หรือร่างแบบนี้แหละ
เอาพื้น
บัว
อุ๊ย
ตัวนี้ ติดแต่ว่า พื้นโล่งอย่ามันติด
โอ้เอากายไว้
อืมตัวนี้เอาต้นไปไกลละไกล ไกลอัน
ตั้งใจแห้งเมนูนี้ คันเมนูก้อยนี่บ่ปานใด
เมนูเสีย เมนูนี้เมนูต้มยำ
คันเมนูต้มต้มแกงแกงนี่ เทิงนี้เทิงอันนี้
เนาะทั้งนี้ทั้งนั้น
เบะ
ควันเด้เนาะบ่นี้จะได้
เขาว่า แต่ต้มงัวตัวหนึ่งเขาก็บ่ได้แค่นี้สุมไผอูดเอามโนในปานนี้เด้อ โอ้ย เบิ่งติล่ะ บ้านว่าอีหยังเกาะ ค่าอีหยังค่า พี เอ็ม อีหยังนั่น ควร
อ๋อ
เออ
สองจุดแปดนะ
<laughs> สองจุดแปด
เยี่ยมสองจุดแปด
สองจุดแปดลิตรนะ
เออ
ลิตรอันนั้นแผ่นดินไหว เออ วีไปทางนั้น แล้วก็วีมา
มันม่วนอยู่นี่ว่า มีแต่แนวเรื่องกินเนี่ยมีแต่แนว ใส่งานใส่การ
อือ ยุกไว้บนนั้นยุกไว้บนนี้
ตอนนั้นก็ยกไปมันนี้
ให้บ่ทัน
มันจะไต่ไว้ทั้งพ้นล่างถวยครับ
โอ้ย แม่นนี่ ให้ผาเอาผาบ่นี่
บ่
สิเอาบ่สิเอาให้
ผาพุ่นบ่พุ่นผามีบ่เอา
เป็นหยังจังบ่เอา
กันใส่เนี่ยมันมันมันยังโพดขึ้นเนี่ยมันปูม
เจ้าสิบ่นั่งอยู่นี่ติ เจ้าสิไปไส
บ่ก็สิไปล้างถ้วยล้างบวงไว้เลยว่า
ล้างถ้วยสองหน่วยสองใบนี่นะสิโดนปานนั้น
เออ บ่มันปูมมันปูมแล้วมันเพิ่มขึ้นคือเขาแต่มันมันมันสิบ่
เขาให้ปิดแบบแลบๆไว้
อืม
ปิดแบบบ่บ่สนิทนั่นแหม บ่ให้ควนมันขี้ฝุ่นมันเข้า
มันมีคนเข้าไปเลย
ขี้ฝุ่น
บ่เขา
บ่เข้าดอกหากลงเต็มอยู่ ฮึ
นี่แล้วมีแต่แต่ตอน
ปานนั้นสะอาดสะอาด
จะจะได้ลงแต่เสือนี่
ปานนั้นปานนั้นนั่นสไลด์ใส่เทื่อละสองขวดพุ่นว่า
โอ้ยสไลด์ของนี้
สบู่ก็ถือถูถูเทื่อละสี่ก้อน
ฟองหนึ่งเดี๋ยวมาแต่กรุงเทพบ่หนึ่งหมดสไลด์ขวดหนึ่งนี่ได้ซองหนึ่งแหม หมดเลย
อ้าวไอ้เจ้าเขาก็ล้างจังซั่นอยู่แล้วเขาอีหยังมันเมือกมันมันเขาก็ล้างจังซั่นอยู่แล้ว
นี่ก็ล่างมันบ่เขาใส่หลายถ้วยนะเขา
โอ้ ไอ้เสื้อเสื้อรุ่นนี้ยังยังตาโดยยังใส่อันนี้
แต่ดูนี่มันยังอยู่ว่า
สดใสดีเนาะหมู่เขาใส่คือจืดเบิดล่ะ
ไม่ใช่ว่า ก็คนบ่สกปรก
โอ้ยก็คนอยู่แต่กับบอนก็เตียง
อยู่นี่ เดี๋ยวงานการสร้างกัน เฮ็ดอยู่สิว่า
ใส่เสื้อตัวนี้คือจังบ่หล่อแต่กี้คือจังหล่อดี
เสือต้นนี้มันเลาะแต่ปลาโลดีมัน
<laughs> แล้วก็ไปจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องก็นี่
ไอ้สิว่า
ไปจังซี่นี่เพราะว่าทางเป็นห้องเป็นห้อยเบิด คือหนูย่วงหนูทองขาวนี่นี่ เขาก็สิไปจังซี่
มัน จะจะไปต่อหนูจะไปต่อไก่
เออมาตอนนี้ติดปั๊บเลย
หนู
สำหรับคลิปนี้ก็สิเก็บตกชีวิตของตาโด้ย ทำกับข้าว
เพราะว่าท้ายหลังสวยแล้ว
นี่ก็ถ่ายอยู่นี่บัดนี้ โอ้ย โอ้ยก็สิหอดต้องเอามือดึงขาไปนำขาบ่ไปนำ
มือโก้ยทานกันนักวัวเนี่ยจอบทานกันได้มือมือขาวขาว
อืม
ขาวขาวงองอ
<laughs> มื้อนี้คือใส่ถ้วยหลายใบแท้
อืมใส่หลายไหวเหมือนมันหลายอย่าง
เอาใส่สไลด์อีกแหน่
โอ้ยสไลด์ มีแต่พ่องเต็มอยู่ใส่ไปได้อีก
โอ้ย มันสิ
สไลด์พ่องบ้านเนี่ยว่าจะบ่พ่องอยู่
หล่อนบ่ดากมันนั่น
ดากมาหลอน นี่สิว่าหลอนดาก แต่ว่าดากนี่หลอนได้มันก็บ่เป็นหยังดอกเขาถือว่ามันดำนี่เขาบอกว่า ใหญ่ทั้งอื่นดำ เออดากดำก็บ่ตี
นะ
บ่ตีเลยว่ะ
ล้างจั่งใดจั่งไปจุ่มน้ำเก่า
เอา
ล้างถ้วยแบบนี้บ่มีเด้
บ่บัดนี้เขาก็เทียนน้ำบอกที
เขาซื้อกะละมังใหม่ลูกสาวซื้อกะละมังใหม่มาให้วางปีใหม่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วเอาไปเสื่องไว้บัดทีนี้แล้วเอากะละมังเก่า
กำลังเก่าเลยกำลังใหม่กันนี่
อันนี้ กะละมังเก่าลูกสาวเอาไปใส่ขยะแล้วแล้วไปเอามา แล้วไปเอามาบัดทีนี้ นั่นแล้วก็จมเด้จมให้ลูกสาวมึงอย่าซื้อมาหลายเด้อสอนทรพีคุยขาดล่างแล้วถ้วยบวงกวงกระจอก มึงติล่ะ ก็ตามประสาเนาะ <laughs> บ่เว้าผิดบ่งใดก็ตามประสา
หมูนี้ อันนี้มาแล้วคุณต้องไปใส่
เออ ตาตาแล้วแนมหาทางพูดมาได้แท้อยู่ได้ ตามประสาโนแลดเขาว่า ตามผืนตามศาสตร์
ข้างล่าง
นี่เราอันนี้โอ้ยเราเห็นวังอันนี้วังลูกสาวเรามากล้วยกองจูนพูนละเมอยนำเรา กูเมียนอีกตีเนาะเรา <laughs> บ่บิดดอกตาโด้ย
ก็เรามั่งซ้ำนี่ก็พอ
จักมันใส่จังใดแล้ววะ
ใส่ลาย
กินผักมันก็จักมันกินจังใดแล้ว กินผักกองจุนพูน แล้วก็เอามากองเทิดใหม่อีก
พักเขา
เออ
อยู่ทางใต้พักไม้อยู่ทางถึงกินไปเลย สามเอาหญ้าห้วยเนี่ยบ่ออกจาก ห่างจากเกลือ เพิ่มกันขึ้น ไก่เหลืองเมิด บ่ถึง
เนาะ
อืม
ก็ คอมเมนต์ได้ค่ะคอมเมนต์ให้กำลังใจเราได้ก็ก็ยังว่าก็ตามประสาเรา
อันนี้
อืม เราก็บ่ถูเราก็เสียดาย เสียดายคราบดำๆ เราอุตส่าห์สะสม
บ่มันจะเป็นหยังธรรมดามันก็ไปถูกะละมังนำไปเลย
โอ้ย กันความความจริงไอ้ถูมันสิเป็นสีน้ำเงินงาม
ไม่เลย ถ้าสิมาแห้งหลายอยู่ไกลทางขยันเขายื้อเอาไป
อืมติดหนทางเฮือนติดทาง
อืมติดทาง เขาก็ล้างน้ำมาอย่างสีเดียว
อืมก็ร่อนอยู่ ร่อนในสไตล์ของเราแหละ
มันหล่อนจะได้ มันสิมาหล่อนทั่ว มันบูมมันโพดแห้งมันบ่คืออันนี้เด้ มันคือมันพุ่งขึ้น
จะว่าหมอเจ้าสิขวมบ่ตาโดย
บัดนี้มันก็สิขี้เถ้าซั่นว่าบูมขึ้นบัดนี้มันก็เป็นเหียลงข้างใต้มันก็ ควันขี้เถ้ามันก็สิพุ่งขึ้นมา
จะว่าหมอเจ้าสิขวมบ่
บ่รู้
จะตั้งแบบนี้มาแต่ใดแต่ไรแม่นบ่
อืม มีมีรถสามคัน
พักผ่อนตามอัธยาศัยรอกินต้มจืดฝีมือตาโด้ยจ้าอุ้ยปากกับเสียงบ่ตรงกัน
อืมรอกินต้มจืดแซ่บ มันก็สิมาสัง
เว้าบ่ทันขาดความ
มันก็สิมาสังงักนี่
แข้งและแงงจ่อย เบิ่งสิไปอันนี้ให้อุ้ย โอ้ย ไอ้ล่ะ
สองหู
สองหูนะ อุ้ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็พวก
แค่ตกที่มันบ่นอน
ละอุห่อนกำลังขึ้น
คือบ่ตั้งกันมันเที่ยงเนาะแจ้งบ่แจ้ง
เที่ยงแล้วเที่ยงจนบ่ายจนค่ำ
แม่นอยู่ว่ามันวายกับเที่ยงมันแข็ง
โอ้ย แล้วยังแกงจืด แล้วก็เบิ่งคลิปสาวเจ้ย บาดเธอนี่ก็นั่งขากวยห่าง
มีผ้ายัง
สองน้ำผ่านไปจนว่าไผ่บกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วต้มแล้วใส่น้ำสองเทื่อ เฮ็ดหยัง ไม่คัดหมอเขาเดี๋ยวสาวเจ้ยก็สิโจมไปไว้ให้ลาว
ไปนอนเขา
อยู่ทางนี้ซ้ำนี่ล่ะค่ะเก็บตก
เปื่อยแล้ว
ให้เบิ่งชีวิต อุ้ยหนวกหูเนาะเจ้าเบิ่งผู้ใด
โอ้เบิ่ง
เนาะ
สาวเสือแดง
นะ <laughs> นี่เดี๋ยวสาวเจ้ยสิโจมไปไว้ให้ ค่าแล้วเบิ่งโฆษณาให้
อืม อืมภาษาเอาโฆษณา
แล้ว แล้วได้แล้วได้เครื่องใหม่พุ่นใดนี่
เครื่องใหม่ว่ะ
แล้วถอยเครื่องใหม่แล้วกู้ธกสมา
ปีใหม่ก็ได้เครื่องใหม่
โอ้ใครเนี่ยเนาะ ที่ทางได้เงินนั่นพี่ ซื้อโทรศัพท์